สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยนะคะ ซึ่งวันนี้นะลูกในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะมาทำการทบทวนในเรื่องของการคูณ ซึ่งเราเรียนผ่านมาแล้วลูก และเด็กๆนะคะได้ทำแบบฝึกหัดซึ่งอยู่ในเล่มแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ แต่วันนี้การทบทวนครูออยจะมีใบงานเสริมมาให้เด็กๆทำ เราไปดูใบงานสำหรับวันนี้กันก่อนเลยค่ะ มาดูกันเลยลูก สำหรับวันนี้นะคะ ใบงานของเด็กๆจะเขียนหัวข้อว่าการคูณ ซึ่งวันนี้จะเป็นการเติมคำตอบลงในช่องว่าง หรือพูดง่ายๆก็คือการหาผลคูณ ซึ่งมาในโจทย์ลักษณะแนวนอนนะคะ ก่อนอื่นเลยนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อ เขียนนามสกุล เขียนชั้นป.2 แล้วก็เขียนเลขที่ของตัวเองในส่วนด้านล่างของใบงานให้เรียบร้อย โดยใบงานวันนี้เขียนว่าการคูณ และมีเป็ดใช่ไหมลูก ให้นักเรียนดูเพื่อมองว่าลักษณะเด่นของใบงานคืออะไรใช่ไหมคะ โดยเป็ดนั้นเตะฟุตบอลใช่ไหม กับอีกตัวด้านล่าง เหมือนกำลังนั่งเล่นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เด็กๆคิดว่าเขานั่งเล่นอะไรลูก เอาไว้ก่อนเนาะตรงนี้เนาะ ซึ่งวันนี้นะคะ โจทย์การคูณของเด็กๆมีมาทั้งหมด 10 ข้อ เป็นโจทย์แบบแนวนอน ซึ่งโจทย์แบบแนวนอนแบบนี้เราเคยทำมาแล้ว แต่เป็นการคูณจำนวน 1 หลักกับ 1 หลัก และนอกจากนี้เราได้ทำในรูปแบบแนวนอนสำหรับการคูณจำนวน 1 หลักกับตัวเลขที่เป็นหลัก 10 ที่เป็นเลข 10 20 30 ไปจนถึงเลข 90 แต่วันนี้เป็นตัวเลขจำนวน 1 หลักกับจำนวน 2 หลัก ซึ่งไม่ใช่แบบนับทีละ 10 แต่อาศัยหรือใช้หลักการหาคำตอบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเด็กๆมาดูให้ดีนะคะ จะได้นำไปใช้ในการทำใบงานให้ถูกทั้ง 10 ข้อเลย โอเคไหม มาเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวครูออยนะคะจะให้เป็นตัวอย่างสัก 5 ข้อ ที่เหลือเดี๋ยวเด็กๆไปทำเอง เรามาเริ่มดูตัวอย่างข้อที่ 1 กันเลยนะลูกนะเดี๋ยวครูออยเตรียมเอาสีส้ม สำหรับข้อที่ 1 นะคะ 17 คูณ 4 จะเห็นว่า 17 มี 7 ในหลักหน่วยและมี 1 ในหลัก 10 ส่วน 4 ที่เป็นตัวคูณนั้นเป็นเลขโดดเลขตัวเดียวก็คือเป็นหลักหน่วย เพราะฉะนั้นให้เรานะคะเอาหลักหน่วยคูณกันก่อนก็คือเอา 4 ไปคูณกับ 7 4 คูณกับ 7 ได้เท่าไหร่ลูก บางคนจะท่อง 4 ไปจนถึงคูณ 7 หรือจะท่องสูตรคูณแม่ 7 ไปจนถึงคูณ 4 ก็ได้ แต่ว่า เอาเป็นว่าเรามาท่องพร้อมกันที่แม่ 4 เนาะ 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 สำหรับ 28 นะคะ ให้เราใส่ 8 เอาไว้ก่อน 28 ใส่ 8 ทดอะไรลูก ใส่ 8 ทด 2 ซึ่งเอามาทดไว้ในหลัก 10 จากนั้นนะคะ ให้เราทำการคูณต่อ ซึ่งเอา 4 ไปคูณกับหลัก 10 ทีเนี้ย ซึ่งเป็นเลข 1 จำนวนใดก็ตามคูณกับ 1 จะมีค่าเท่ากับจำนวนนั้นๆ เพราะฉะนั้น 4 คูณ 1 มีค่าเป็น 4 แล้วไปบวกกับตัวทดที่เป็นเลข 2 4 บวก 2 กลายเป็นเท่าไหร่ลูก 4 แล้ว 5 แล้วก็ 6 เพราะฉะนั้นข้อ 1 คำตอบคือ 68 นะคะ สำหรับใครที่ไม่สะดวกหาคำตอบแบบแนวนอน เด็กๆสามารถตั้งโจทย์แบบแนวตั้งได้ ซึ่งการตั้งโจทย์แบบแนวตั้งก็ง่ายๆลูก 17 เป็นตัวตั้ง คูณด้วยเท่าไหร่คะ คูณด้วย 4 จากนั้นเอา 4 คูณอะไรลูก 4 คูณกับตัวด้านบนก็คือ 7 ซึ่ง 4 คูณ 7 หรือ 7 คูณ 4 ก็คือ 28 ใส่ 8 ทด 2 จากนั้นเอา 4 ไปคูณกับตัวด้านหน้าก็คือเลข 1 4 1 4 บวกกับตัวทด 2 4 บวก 2 กลายเป็น 6 คำตอบเท่ากัน ใครที่ไม่สะดวกแนวนอนอาจจะงงแนวนอน สามารถตั้งโจทย์แนวตั้งได้ ซึ่งอาจจะตั้งทดในใบงานในส่วนด้านหน้า หรือด้านหลังของใบงานก็ได้นะคะ โอเคเนาะ มาต่อที่ข้อที่ 2 สำหรับข้อที่ 2 นะคะ โจทย์ให้มาว่า 18 คูณ 6 ซึ่ง 18 มี 8 ในหลักหน่วยและมี 1 ในหลัก 10 ส่วน 6 นั้นเป็นเลขตัวเดียวก็คือมีหลักหน่วยเนาะ เพราะฉะนั้นเอาหลักหน่วยคูณกันก่อน หลักหน่วยคูณกันก็คือ 8 คูณ 6 หรือ 6 คูณ 8 หรือนักเรียนจะพูดแบบนี้ก็ได้ลูก เอา 6 คูณกับตัวด้านหลัง แล้วค่อยเอา 6 คูณกับตัวด้านหน้านะคะ เรามาหาคำตอบค่ะ 8 คูณ 6 หรือ 6 คูณ 8 ได้เท่าไหร่ 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 8 4 32 8 5 40 8 6 48 48เราใส่เลข8เอาไว้รอเลยลูก แล้วไปทดที่หลัก10 8 6 48ใส่8ทด4จากนั้นนะคะเอา6นะลูกไปคูณกับตัวข้างหน้าซึ่งตัวข้างหน้าเป็นเลข1 6คูณกับ1ก็มีค่าเท่าเดิมก็คือเลข6แล้วบวกตัวทดคือ4 6แล้ว7 8 9 10เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบคือ108นะคะง่ายไหม ไปต่อข้อที่3สำหรับข้อที่3นะคะ12คูณ7เอา7ไปคูณกับตัวด้านหลังหรือเอาหลักหน่วยคูณกันเนาะ2คูณ7หรือ7คูณ2 7 1 7 7 2 14 14ใส่4เลยค่ะ ใส่4ทด1จากนั้นเอา7ไปบวกกับตัวข้างหน้าซึ่ง7เอาใหม่ลูกเอา7ไปคูณกับตัวข้างหน้า7คูณกับตัวข้างหน้าซึ่งเป็นเลข1 7คูณ1ก็มีค่าเท่าเดิมคือ7แล้วบวกกับตัวทดอีก1 7บวกตัวทด1กลายเป็นเท่าไหร่คะกลายเป็น8ผ่านไหม3ข้อแล้วผ่านไหม จากนั้นไปต่อที่ข้อที่4สำหรับข้อที่4นะคะ13คูณ5ให้เอา5ที่เป็นจำนวน1หลักเนี่ยคูณกับตัวหลังสุดหรือคูณในหลักหน่วยเพราะฉะนั้น5คูณ3 5 1 5 5 2 10 5 3 15 15ใส่5รอเลยลูกแล้วไปทด1ที่หลัก10จากนั้นเอา5ไปคูณกับหลัก10ค่ะซึ่งหลัก10ก็คือเลข1 5คูณ1ก็มีค่าเท่าเดิมคือ5บวกกับตัวทด1 5บวกเพิ่มอีก1ก็คือ6และข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้ที่ครูออยจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ16เอ้ยไม่ใช่ลูก19คูณ9เอา9ไปคูณกับหลักหน่วยหรือ9คูณกับ จำนวนด้านหลัง สูตรคูณแม่9ใครยังไม่คล่องจ๊ะ ไปพร้อมๆกันเลย9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 81ใส่1ทดใส่1ทด8จากนั้นนะคะเอา9คูณกับหลัก10หรือตัวด้านหน้าซึ่งเป็นเลข1 9คูณ1ก็มีค่าเท่าเดิม 9คูณ1มีค่าเท่าเดิมคือ 9 บวกกับตัวทดที่เป็น 8 เพราะฉะนั้น 9 บวก 8 ค่ะ 9 แล้ว 10 11 12 13 14 15 16 แล้วก็ 17 เติมลงไปเลยลูก ข้อ 5 คำตอบก็คือ 171 นะคะ นี่คือตัวอย่างของการทำใบงาน จะเห็นว่าแนวนอนนั้นก็ไม่ได้ต่างจากแนวตั้ง แต่บางคนสับสนแนวนอน เด็กๆสามารถไปตั้งโจทย์แนวตั้งด้านหลังของใบงาน ด้านหลังนะคะ ไปทดได้สำหรับแนวนอนเนาะ เราจำเป็นจะต้องรู้ว่าจำนวน2หลักเนี่ย หลักหน่วยอยู่ตรงไหนและหลัก10อยู่ตรงไหน หรือบางคนจะจำแค่ว่าเอาตัวที่อยู่ที่เป็นเลขหลักเดียวเนี่ยไปคูณกับตัวหน้าคูณกับตัวหลังแบบนี้ก็ได้ แต่อย่าลืมใส่ตัวทด เพราะใบงานวันนี้มีการทด ไม่ได้ทดแค่เลข1นะ เป็นการทดก็คือตั้งแต่เลข1ไปจนถึงเลข9นะคะ ไปลองฝึกทำดูครูออยพาทำแล้ว 5 ข้อไปต่อให้เสร็จ ซึ่งวันนี้มี 10 ข้อนะคะ ไปทำใบงานใบนี้ให้เรียบร้อยเนาะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ